กองทัพไทยส่ง F16 Gripen ยึดปราสาทตาควายคืน หวั่นเจรจาแล้วอาจเสียแผ่นดินค่ะ วันนี้ค่ะคือวันสำคัญที่คนทั้งโลกกำลังจับตามองค่ะคุณผู้ชมกับเวทีเจรจาหยุดยิง ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาที่ประเทศมาเลเซียแต่ในขณะที่ฝั่งรัฐบาลกำลังเจรจาฝ่ายชายแดนไทยเขมรค่ะยังมีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องและเสียงปืนได้พรากชีวิตทหารกล้าของไทยเราไปอีกหนึ่งนายค่ะ โดยช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีไทยเรา พร้อมนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้เผชิญหน้ากันบนโต๊ะเจรจาอย่างเป็นทางการที่ประเทศมาเลเซีย โดยมีนายอันวาอิบราฮิมค่ะนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเป็นเจ้าภาพกลางพร้อมด้วยตัวแทนจากสหรัฐ จีน และเลขาธิการอาเซียน เข้าร่วมฟังในฐานะพยานสันติภาพค่ะ ซึ่งเป้าหมายของเวทีนี้ค่ะ มีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ คือการหยุดยิงทันทีและถอยกำลังออกจากพื้นที่ขัดแย้ง และนอกจากนี้ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนึงค่ะ ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องเศร้า นั่นก็คือวันนี้ไทยต้องสูญเสียสิบเอกอมรินทร์ผาสุขค่ะ สังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ณ พื้นที่ปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันเจรจาวันนี้แหละค่ะ ฝ่ายเขมรเร่งระดมอาวุธหนักเข้าพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมค่ะ หวังยึดให้ได้ค่ะ ก่อนที่จะโดนสั่งหยุดยิง และคำหยุดยิงจะเริ่มมีผล ทำให้สิบเอกอมรินทร์ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตค่ะ เพื่อปกป้องแผ่นดินไทย ซึ่งคำว่าหยุดยิงจะเริ่มเมื่อไหร่ตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถบอกได้ชัดเจน แต่ต้องบอกว่านาทีนี้ค่ะ ไทยไม่ถอยแล้วนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะ ไทยได้ส่ง F16 และ Gripen ลุยตัดกำลังเขมรก่อนเลยค่ะโดยคุณวาสนานานุ่วมนะคะ หรือว่าพี่เล็กนักข่าวสายทหารชื่อดัง ได้โพสต์ผ่าน Facebook เมื่อเวลาประมาณบ่าย 2ค่ะ ระบุว่าก่อนเจรจาหยุดยิง F16 Gripen บินทิ้งบอมตัดกำลังอาวุธ ทหารเขมรเร่งบุกยึดคืนปราสาทตาควายช่องอ่านม้า ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไทยไม่รอให้หยุดยิงกลายเป็นกับดักแล้วค่ะ แต่ว่าเลือกที่จะเร่งยึดพื้นที่คืนให้ทันเวลา ก่อนที่เราจะถูกตีกรอบทางการเมืองค่ะ ซึ่งต่อจากนั้นไม่นานค่ะ ทางเพจ Army Military Force ค่ะ ก็ได้เผยแพร่คลิปนะคะ เป็นคลิปขนาดเครื่องบินขับไล่ F16 ของไทยเราได้ทิ้งบูมลงไปค่ะ ใส่ฐานทหารเขมรแบบแม่นยำ โดยทางเพจได้ระบุข้อความค่ะว่าด่วนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเครื่องบินขับไล่ F16 ของกองทัพไทยได้ปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ทางอากาศด้วยการทิ้งบอมใส่ฐานที่มั่นของทหารกัมพูชาอย่างแม่นยำ หลังเสร็จภารกิจเครื่องบิน F16 ได้เดินทางกลับฐานปฏิบัติการอย่างปลอดภัยค่ะ ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
โอ้ เต็มเต็ม เต็มเต็ม โอ้ เต็มเต็ม เต็มเต็ม
และอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมทั้งหมดนี่ค่ะเป็นการรายงานตามที่พี่เล็กวาสนาและทางเพจ Army Military Force ได้มีการเผยแพร่คลิปไว้ก่อนหน้านี้แต่จะให้ชัวร์ 100% ค่ะก็ต้องรอแถลงการอย่างเป็นทางการจากกองทัพในช่วงเย็นวันนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ล่าสุดค่ะเท่าที่ทราบมานะคะทางกองทัพได้รายงานว่าสถานการณ์เช้านี้ค่ะในภาพรวมยังมีการสู้รบมีการโจมตีกันด้วยอาวุธยิงสนับสนุนและอาวุธหนักหลายชนิดซึ่งฝ่ายไทยเราก็ได้ยิงตอบโต้กลับไปโดยมีเป้าหมายเนี่ยเพื่อเป็นการขัดขวางและทำลายอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาและในช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะทางกองทัพภาคที่ 2 ได้พบสัญญาณขีปนาวุธกัมพูชาและการระดมพลกำลังยึด2ปราสาทไทยค่ะโดยเวลาเที่ยงนะคะทางกองทัพภาคที่ 2 ได้แถลงสรุปสถานการณ์การสู้รบค่ะระบุว่าฝ่ายกัมพูชาได้ระดมยิง BM-21 ใส่หลายแนวรบได้แก่เนิน 677 ภูผี ผามออีแดง และพระวิหารภูมะเขือ ซึ่งพบความเคลื่อนไหวขีปนาวุธ PHL-03 บริเวณสนามบินสำโรงจังหวัดอุดรมีชัย ส่วนฝ่ายไทยได้ตอบโต้ตามระดับภัยคุกคาม โดยใช้อาวุธยิงใส่เป้าหมายยุทธศาสตร์ ช่องบก ช่องอานม้า ปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนธม โดยพื้นที่เป้าหมายหลักที่เขมรพยายามจะเข้ามายึดนะคุณผู้ชมก็คือ ปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนธมค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็พบการเสริมกำลังอย่างต่อเนื่องในของฝั่งกัมพูชา ส่วนเขมรค่ะมียิงพลาดใส่กันด้วยนะคะที่ช่องอานม้าและผามออีแดง ซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากการประสานงานผิดพลาดระหว่างหน่วยค่ะ และทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะไม่ใช่ข้อมูลลับ แต่เป็นข้อมูลทางกองทัพค่ะที่มีการเปิดเผยต่อสื่อ และยังมีรายงานจากบุคคลที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ ก็คือพี่เล็กวาสนานาน่วม คนนี้ค่ะนักข่าวสายทหารตัวจริง เห็นหลายคนกังวลใจนะคะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าการพูดเรื่องแบบนี้จะกระทบต่อกองทัพหรือเปล่า ต้องบอกตรงๆค่ะคุณผู้ชมว่าไม่ใช่นะคะเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะแล้วค่ะ อยู่ตามเพจไปอ่านกันได้ทั่วเลย และถ้าเขมรจะอ่านนะคะเขมรก็ไปตามหาตามเพจก็ได้ค่ะ คงไม่ต้องมาดูใน YouTube ซึ่งนี่ค่ะไม่ใช่ข้อมูลลับทางราชการ และไม่ได้หลุดจากภายในแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งหน้าที่ของเราค่ะในฐานะสื่อ ก็คือเรียบเรียงให้คุณผู้ชมได้เข้าใจ เพื่อให้ประชาชนไทยได้รู้เท่าทันสถานการณ์เท่านั้นค่ะ